สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในช่วงดูรถสวยที่ asap select ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างๆเจ้ารถกระบะ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ อี Prerunner คันนี้นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทถึง หกแสน บาทขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ รถคันนี้ออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่ท่านมีเอกสารยืนยันชัดเจนเกี่ยวกับอาชีพที่ท่านทำนะครับ ซื้อรถคันนี้พร้อม warranty เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมบริการขัดเคลือบสี สปาห้องเครื่องสปาภายใน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ฟรี ครบเต็ม เอาเป็นว่าคุณซื้อรถคันนี้ไปคุณไม่ต้องทำอะไร คุณเติมน้ำมันแล้วคุณขับอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมของตัวรถกันก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม พร้อมไฟ multi-reflector พร้อมกับไฟตัดหมอกที่บริเวณกันชนหน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ สำหรับในส่วนของล้อแม็กโรงงานได้ให้มาเป็นล้ออัลลอยมีขนาดความกว้างที่ สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมกับยาง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง บริเวณด้านท้าย เป็นกันชนเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ฝาประตูท้ายเป็นเดิมจากโรงงานโลโก้อะไรติดครบทุกอย่างจากโรงงาน และรถคันนี้ได้ให้ หลังคาแบบแคลรี่บอยที่ติดตั้งออกมาจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ภายในก็เป็นภายในเดิมๆจากโรงงานนะครับ ปุ่มปรับกระจกขึ้นลง กระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าให้ทั้งหมดมาจากโรงงานทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลแท้จากโรงงานนะครับ สำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้โรงงานได้ให้มาเป็นพวงมาลัย Power Multi Function นะครับ ปุ่มปรับลดระดับเสียงครบที่พวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ คอนโซลกลางเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth มีให้ครบจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ ในส่วนบริเวณห้องเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคานหน้ากันก่อนแล้วกันครับ คานหน้าเป็นคานเดิม ไม่มีร่องรอยการชนเป็นคานเดิมจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์ตอะไรต่างๆอยู่ครบครับน็อตทุกตัวไม่ขยับครับรถคันนี้ สติกเกอร์แผ่นเพจ อยู่ครบตรงจุดจากโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีการ น็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะ น็อตบริเวณฝากระโปรงไม่มีการแกะออกมาพ่นสีใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์เจ้ารีโวคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ลิตร สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทำให้อัตราบริโภคน้ำมันน้อยลงหรือประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง asap select สาขาอุบลราชธานีนะครับหรือติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง หก แปด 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 ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.